Ура! Это. О.
นี่มานั่งนี่ได้ก็นาย
อย่าบอกไป
นี่แม่มานั่งทางนี้
น้อย
มาว่าประมาณเท่าสตรอเบอรี่วะเท่าไหร่
โอ้ย
อยากรู้เวลาเห็นน้องอีจะทำยังไง
เออเบบี้ก็สิว่าเบบี้เหรอ
ย่านหายตามกัน
เออ แม่ก็ว่าสิให้ตามน้องล่ะ ขนาดยายให้ยังให้ตามยาย
ผู้หญิงผู้ชาย
เราต้องดูยังไง
อยากได้อะไรผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่รู้ได้หมดถามไหมถามดาดีนายจะเอาผู้ชายแล้วผู้หญิงมาตอบ แกชอบเอาหัวมาหมุนท้องเลยดาดีนายเดี๋ยวนี้ยามนอน
จะ
บ่ฮู้ว่ารู้สึกคือกันบ่หรือว่าบ่รู้สึก
เยอะ
ส่งหัวไข่ดาดีนาย
ของอีนี่หน่อยล่ะเก็บไว้บ่
อันนี้
อันนี้ของอีนี่หน่อยใบเก็บไว้บ่ใบอุลตราซาวด์
บ้านไปประเดี๋ยวมานำนี่หน่อยยังหมอกับหาตั้งแต่ซาได้เนาะ
เก่งจริง
อืมแต่หมอนี่เก่งอีดีหมอที่ว่าสาว หมอที่ว่าอยู่โรงพยาบาลพัทยาบ่สาวขนาดนี้
อืม
อันนี้ซาเดี๋ยวว่าจนแบบอันนั้นเลยล่ะแล้วก็ให้อยู่นานจนกว่าจะจะพอใจแล้วค่อยย้ายไปหมองใหม่
อันอีนี่หน่อยจะย้ายเขาทะเบียนยามื้อใดล่ะ
ย้ายยังบ่ได้เด้
บ่ได้บ่
ย้ายยังบ่ได้
เราเฮ็ดจังใดล่ะ
เอออะไรเลยติดต่อสถานทูตอีกเขาบ่ได้
หาเข้าโรงเรียนเข้าหยังอีก
แต่ก็สิลองให้งานลองให้เห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็ลองให้เฒ่ามึงตัว
ดูโรงเรียนใหม่ยังไง
อ่า
귀요미 귀요미 초코머핀 한 조각 시켜놓고 고소한 우유 한 잔을 기다려요. 오빠하고 나하고.
꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 낙서를 하죠. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼. 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼. 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은
กินมันลงนี่ได้ก็นาย
귀요미, 난 귀요미. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼.
แม่
다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼.
<laughs> Браво! Молодец, молодец. Еще, да. Куда? Туда? Нет. Вот, давай, давай. Это сюда. О, <laughs> это? Ура! Там разговаривать, да. О, где? Да. Где? Что? Вот, вот. Куда, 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 куда? Спрятался.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ผ่อนได้หกงวด แต่ต้องถ่ายบัตรให้พี่เขา
ได้
โอเคครับ ครับผม
Ку-ку. Ой, ой. Аба. Ой,
ยายบ่สนใจเด้อเดี๋ยวสินั่นเราบ่ต้องไปสนใจให้เล่นกับยา
аба. Ой. Лови, лови, лови. Ой. Лови, лови. Так, еще, давай. Опа. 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 Оп. Оп.
Опа. Куда? Да.
แค่นี้ก็ย้านลุงหนึ่งเปิดประตูมาก็ย้าน
ดาริน่า
เท่าไรหนึ่ง
ฮะ
เท่าไร
หมื่นสอง
ผ่อนหกก็เดือนละสองพันใช่ไหม
ใช่ แล้วเราถ่ายเลขบัตรให้เขา
Да, куда? Вот сюда. Вот сюда. Вот моя. Такой теперь. Нет, такой. Давай, давай, давай. Сюда. Хорошо. Такой вот.